My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
อ๋อสวัสดีครับนี่ก็อยู่กับผม SAMBA Channel นะครับเออวันนี้เราก็ไม่ได้เจอกันนาน
ผมอยากได้เงินจังเลยอ่ะ
หลายวันนะครับเออเราก็ไม่มีคลิปจะลงนะเราก็เลยมา
อยากได้เงินรับบริจาคเงินนะ
มาเกรียนไอ้นี่นะไอ้นี่เป็นใครไม่รู้นะไอ
สามแปดเก้า
ทำไปเล่นไปเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างโดนด่าบ้าง
เนี่ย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  ไอเสื้อน้ำเงินไอเสื้อน้ำเงินนี่มันเป็นใครไม่รู้นะ
สามแปดเก้า
คือมัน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 มาปั่นผมว่ามันชื่อออร์แกนิกอะไรไม่รู้แล้วมันก็ไปเอารถคันนี้มาเนี่ยนั่นรถมันนะ เออผมก็เลยไปเอาขโมยรถมันมานั่นมันตามไล่ผมมันตามไล่ผมมันตามไล่ มันตามไล่กระทืบผมนะครับทุกคนเอ้ยก็ไม่รู้นะว่ามันใครนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเอารถมันไปทิ้งไว้ตรงคลองนะครับแล้วเราก็จะวิ่งมาต่อยมันนะ
เอา ไอ้ ไอ้เธอจะเปลี่ยน
เออแม่งก็ผมอยากรู้มากว่ามันเป็นใครนะครับทุกคนแบบมันมาเกรียนเราอะเราก็เลยจะเกรียนมันคืนนะครับทุกคนเออ มันมันน่าจะเป็นคนดูแล้ว ผมว่าต้องเป็นพวกพี่ๆในแก๊งผมเนี่ยอะไรที่เขาเขาเขาออกแก๊งไปเนี่ยมาแล้ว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 เฮ้ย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 เกินเกินเกิน
ทำไมต้องทำร้ายผมด้วย
เกิน
ขอโทษผมเดี๋ยวนี้
เกิน เกิน
เอาเงินมานะ
เอาเท่าไหร่แกเอาเท่าไหร่ข้าวปล่อย
เอาเท่าไหร่ก็ได้
โอเค โอ้ยเหี้ยนี่มาไถเงินกูสัส
ขอบคุณครับสองร้อยไม่พอหรอก
ไป
สองร้อยไม่พอหรอก
ไปก่อน
สองร้อยไม่พอหรอก
ไม่ขอขอขอดูบัตรประชาชนจะให้อีกสองพันเลย
ไม่เอา
เอา
งั้นก็ไปไหนก็ไปนะ
ขอดูประชาชน ขอดูประชาชนหน่อย
ผมไม่มีบัตรประชาชนไง
เอาเป็นต่างด้าวเหรอวะ
ใช่
อ๋อจริงชื่ออะไรเนี่ย
โอกาเมะผมชื่อโอกาเมะไง
โอ้ยผมว่าต้องดูแล้วน่าจะเป็นพี่ในแก๊งเดียวกันแล้วดูท่าแล้ว พี่ออกแก๊งนานยัง
ผมไม่ได้ออกแก๊งนะ
<sighs>
แก๊งอะไรผมไม่มีแก๊งผมเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเอง
ขอขอเสียงจริงได้ปะ
ใช่แบบนี้แหละ
อ๋อ
ชนแสลง
อะไรวะ ยังชอบ สรุปเป็นใครกันแน่เนี่ย
อ่าเจิมเจิมกำแพงเจิมกำแพงก่อนจ้า
เอารถสักคันมา
ไปขึ้นไปตอมอข้างบนมา
รถผมเหรอ
ไป
ได้เดี๋ยวผมเบิกให้ดู
เข้าเมื่อวานแต่มีมอไซค์ไม่ใช่แล้วเข้าเมื่อวานมีมอไซค์
เขาให้มาเขาให้มา
โอ้เกิน ไม่เชื่อแล้ว
เนี่ยรถผม
แล้วรู้ได้ไงว่าพี่มีสุลต่านอ่ะ
เนี่ยรถผมไม่รู้หรอก
เอ้าแล้วอยู่ดีๆพูดมาว่าอยากได้สุลต่าน
ก็อยากได้เฉยๆเนี่ย
เอ้าเอ้ยรถเท่ป่ะ
เนี่ยขายให้เอาไหมสี่พัน
เอา
ไม่เอาไม่ให้
ขอฟรีไม่ได้เหรอ ไอ้กูอยากชอบหรือหวังเป็นใครวะ มันปั่นหัวกูเล่นน่ะ
อย่าตามผมมานะ แจ้งความแน่เลย
มาดิ มึงเจอกูไอ้หนุ่ม ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวกูเถียบมึงลงนี่เลยเอา เอาตกตกตก ไอ้เหี้ยนี่ติดเล่นวะเฮ้ย ต่อยแม่งเลยสัตว์นี่ เอาตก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 เอาไอ้เหี้ย
โง่จังเลย ทำไมบื้อจังเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเกือบแตก
อ้า
เอาสมเอาแตก โง่จังเลยทำไมบื้อจังเลยน่ะ <laughs> ทำไมบื้อจังเลยน่ะเออทำไมบื้อจังเลยน่ะ เออ นี่ นี่นอนอยู่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ไอ้เหี้ยดิดออกเฉยโอ้จบแล้วไอ้เหี้ยนี่ <laughs> นิสัยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลยว่ะ เอาทุกคนเขาออกเมืองหมดแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันจะรีประเทศแล้วนะ สองทุ่มยี่สิบนะครับทุกคนเออนั่นแหละ ก็วันนี้เราก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็มาเกรียนเกรียนเอ้คนเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันหลังอ่า รีเมืองแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมานะรีเมืองแป๊บ นะ เดี๋ยวมันจะของหายอ่ะมันจะรู้แบ็ค นะครับทุกคน
A few moments later.
โอเคครับทุกคนเรากลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูไอ้นั่นที่ว่ามันยังอยู่ที่เดิมปะผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่เดิมนะครับเออ ไหนวะ <coughs> อ้าว ต้องใส่หมอมันไปแล้วนะครับทุกคนเออหมอน่าจะเอามันไปแล้วนะเออ เดี๋ยวผมดูดิว่ามี แก๊งผมมีใครเข้ามาปะ สวัสดีครับ ผมจะพาเกียนแก๊งตัวเอง
เปิดมานั่นเลยเหรอ
จำลูกตัวเองไม่ได้วะ
สวัสดีครับ
นี่ใครวะเนี่ย
ผมเด็กใหม่ครับผม
ขอลองยิ้มหน่อยสักคนหนึ่ง
อะไรวะ
นี่รถใครอ่ะ
เสียงใครวะเมื่อกี้
แดด daddy มีมีรถ
ว่าแต่
ปกติปะ
เสียงอะไรวะ
แฟรี่ไม่มีรถขับแบบไม่ปกติปกติ
ปกติยังไง
น้ำมันไหนวะ
ปกติหมายว่ารถแต่คันห้าพันนั่นน่ะมีอยู่ถ้าคันห้าพัน
แล้วเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะที่มันมากวนตีนเราเมื่อกี้ มีใครอยากต่อยกับผมไหมครับ เฮ้ยอันนี้ใครวะคุณคุณ ใครวะ หน้าคุณคุณ ไม่รู้วะ ใครวะคุ้นมากเลย เฮ้ยอันนี้มีแก๊งใหม่แล้ววะ ชีสอันนี้แก๊งอะไรวะไม่รู้ ใครวะ สวัสดีครับ ฮัลโหล
จ๋า
อันนี้เพิ่งเข้าประเทศใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่จ้ะกำลังแต่งตัวจ้ะ
เอา โอ้โหอ๋อมันแต่งตรงนี้เหรอ
จ้ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวผมให้อันนี้
หืม โอ้ขอบคุณจ้า
ครับผมอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโมโม่จ้ะ
โอเคครับ มีเพื่อนมาด้วยไหมครับเนี่ย
อ๋อมีจ้ะมีจ้ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะยืนรอตรงเนี้ย โอเคแล้วคนเราจะมาเป็นเศรษฐีแจกเงินกันนะครับพอดีว่าเงินมันเฟือนะครับเออ <laughs> พอดีว่ารวยเกิน เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาก่อนจะได้แจกเงินเขา เดี๋ยวเราไปดูปูนก่อนแล้วกัน ว่าปูนมันราคาเท่าไหร่เราไม่ได้เข้ามานานแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าปูนราคาเท่าไหร่นะครับ อืม ไหนวะ อันนี้อะไรวะกูกูไม่ได้เข้านานอันนี้อะไรวะอันนี้โอ้โหไม่รู้สักอย่างอันนี้อะไรก็ไม่รู้ ปูนแม่งหนึ่งพันเนี่ยเอ้ยพันห้าโอ้ โอ้แม่งใครมาเกลียนราคาปูนโอ้จบแล้ว นั่นแหละ มันมาเกลียนราคาปูนในแสบ ฝากกันให้เพื่อนคุณด้วยแล้วกันนะครับ
อ๋อได้จ้ะ ขอบคุณจ้าคุณชื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยว ให้เพชรด้วยแล้วกัน
คุณชื่ออะไรจ้ะ
ผมชื่อแซมบ้าครับผม
แซมบ้า
ครับ
อ๋อจ้ะ
พอดีว่าเงินผมมันเฟ้อ
อ๋ออ๋อ
เอาเอารถเลยไหมล่ะเอารถเลยไหมล่ะ <laughs> โอโอเคครับผม
อ๋อไม่ต้อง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  ครับ
ไว้เจอกันครับผม
จ้าขอบคุณจ้า
พี่โมโม
จ้า
โมโม โอเคทุกคนเราก็เป็นเศรษฐีมาหาแจกเงินนะครับทุกคน อืม
ชอบเหรอ
แจกเงินนะครับแจกเงิน
อ้าวมันเรียกยากค่ะค่ะ
อ๋อ
เอ้ยเสียงเสียงคนคุณเสียงมันอันนั้นเลยวะ แล้วเมื่อกี้ใครได้คอมเมนต์วะ
เอาแจกเงินนะขอหน่อยดิ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
แจกเงินนะ
โอ้โหพี่รวยแล้ว
เอาพี่ไม่มีพี่พออยู่พอกิน
โอ้อันนี้สูตรขาวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับนี่
โอ้ยพี่เปลี่ยนโลโก้แล้วพี่
เออใช่ครับผมเปลี่ยนโอ้เยอะแล้วประมาณสี่ห้าทีแล้ว
โอ้เกิน
<laughs> แล้วทำไมไม่เห็นเราเลยตัวเนี้ย
อ่ะ ไปกินข้าวแล้วกัน
มึงนี่นะมึงนี่นะ
พี่แบงค์
โอ้ขอบคุณครับ
ผมไม่ค่อยว่างครับผม
นี่นะมึงนี่นะ
อ๋อขอบคุณครับผมขอบ
มึงนี่นะมึงนี่นะ
ผมว่าจะเอาเงินมาแจกเล่นเล่นให้มันหมด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ผมไม่มีอะไรทำ โอเคครับผม
ครับ
ไหนไหนใคร
ใจเย็นครับ
ครับ
ใครใครจะแจกเงินขอหน่อยดีขอหน่อยดีแปดเก้า
ผม
ไอ ดี แปดเก้า
ผมให้พี่คนนั้นไปหมดแล้ว <laughs> แปดเก้าเหรอ
ใช่ครับใช่
พี่แบงค์
ครับผม
ขอหน่อย
มีเพชรสักสองเม็ดไหม
ไอ้เหี้ยแจกเงิน
เพชรสองเม็ด
เนี่ย วงผมไปอย่างนี้แหละครับ
เพชรเหรอเพชรเหรอกระเป๋าอะไรครับ
ไม่ไม่มีไม่มี
เอ้ยผมเอาผมเอาผมเอาไอดีแปดเก้าแปดหก
กระเป๋าห้าครับ
อ่ากำลังไปกระลาดแกงเดี๋ยวเออ
แปดหก เอ้ยไอดีแปดหก
กี่เม็ด
ไม่ใช่ดิ
ไว้แปดเก้า
กี่เม็ดก็ได้ครับ
ไม่ไม่เออผม
โอ้ย
พี่ลี่เปิดได้รถ
อยู่กระลาดกลาง
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดครับหนึ่งศูนย์เจ็ดครับขอตังค์หน่อย
อุ้ย
เอ้าใครได้ไปไม่รู้
ค่ะ
เสื้อขาวป่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะขอตังค์หน่อยค่ะหนึ่งศูนย์เจ็ด
โอ้เหลือในตัวพันเดียวอ่ะ
ไอดี
พี่ลี่บอกเปิดได้รถโอ้ดีใจเลย
ไอดีห้าครับ
ในในรถแล้วข้างไหนเปิดมาดูดิมาดูดิ
เออเดี๋ยวให้คนนี้
โอเมดเอ้ยเอาเอาให้เอาให้แกนอีกแกนไม่มีรถขับ
ครับขอแต่งขออะไรเรียบร้อย
เอาเหล็กให้คนนี้แล้วกัน
ตังตังผมสามร้อยบาทคุ้มจริง
อันนี้ไหมวะ
ไม่แบ่งแบ่งให้แกนขับหน่อยแกนไม่มีรถขับ
เอาผิดคน อันนี้เสื้อเสื้อส้มกระเป๋าอะไรครับ
ไปไปเอาไปด้วย
ห้าครับห้า
เสื้อส้มกระเป๋าอะไรครับเนี่ย
ห้าครับ
ห้า
ใช่ครับ
กูไม่ชอบเสียงมันเลยวะ อันแจกแจกไปแล้วกัน
ให้ผมไปรอวอร์โซนเลยไหมอ่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ
อุ้มไปด้วยอุ้มไปด้วยอุ้มไปด้วยรีอุ้มไปด้วยนะ
ครับผม ไอ้ยังมาแจกเงินเล่น
ช่างมา
เราไปอุ้มมันดิ
เหมือนเหมือนเหงาอ่ะ <laughs> มันเหงามาแจกเงินเล่น
สวัสดีครับ
อันนี้พี่พี่กระเป๋าอะไรครับเนี่ย
เอ้ยจะให้อะไรเหรอ ขอแป๊บหนึ่งครับ
เอากูถามไม่ตอบ ฮะแต่หนึ่ง เอาไป โอเคครับผม
อุ้ยขอบคุณมากทำไมให้ตังค์อ่ะ
อืมผมมันเงินเยอะแล้วผมไม่เป็นไรทำครับผม
ไม่มีอะไรทำเงินเยอะไม่มีอะไรทำโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหคน
ก็เลยมาเดินแจกตรงกาลาด
คนประเภทไหนวะเนี่ยไอ้ยมาดิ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 
เออครับผม ครับ อันนี้พี่พี่เข้าประเทศนานยังครับเนี่ยเฮ้ย
โบพาโว
เอาเฮ้ย สองพันกับกาชาอันนี้คือแบบผมได้กำไรมากเลยนะพี่ เดี๋ยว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  เกิน โอ้เกิน อัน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 นี้พี่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
กระดิ่งครับตะกี้เปิดได้รถแล้วดีใจละ
อ้าวโอ้เป็นได้อ๋อที่ได้โคเมดใช่ไหมใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
เชฟแต่ผมจะได้รถบ้าง
เออเปิดเลย
ไหนไหนพี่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 เปิดพี่เปิดตรงไหนพี่
ตรงไหนอ่ะเนี่ยอะไร
เดี๋ยวผมจะยืนตรงพี่เปิดเลยแล้วยืนท่าไหน
เนี่ยยืนปกติแล้วแหละ
โอเคครับตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราโคเมดจะมา อะไรก็เมื่อกี้เขาก็ให้กาชาปองเรามานะเพราะเขาเปิดเปิดให้โคเมดนะคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเปิดได้รถเมื่อกี้ เย็ด
รถโอเมดใช่
รถรถ โอ้ไม่ครับไอ้สัตว์ ไม่ครับไอ้สัตว์ โอ้ไม่ครับ <laughs> เฮ้ยผมหัวร้อนแบบพี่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 กระเป๋าแปดหนึ่งใช่ปะ
ใช่ครับ
เอาไปอีกห้าพันละกัน ปึ๊บหน่วยสิบละพันเอามือลั่นมือลั่นเอาไปห้าพันละกัน อ่ะ หัวร้อน เอาใครเผารถโคเมดน่ะ โอ้ยใครเผารถโคเมดนี่ สวัสดีครับพี่เสื้อดำพี่ชื่ออะไรครับ
ไหน
เอ่อสิงหาครับ
พี่เข้าประเทศ
ทำไมเผารถโคเมดอะฮะ
ใช่โคเมดใครไม่รู้
เอ่อ คอเมตผมเองฮะ
อ้าว
เขาเผาทำไมครับ
มัน โดนชนตอนเอารถเก็บพอดีมันก็เลยพัง
จบละ อันนี้พี่เข้าประเทศนานยังครับเนี่ยพี่เสื้อดำครับผมอยู่นานยัง
เอ่อสักพักแล้วครับ
มีเงินเท่าไหร่นะครับผม
ตอนนี้ไม่ค่อยได้หาเงินครับหาแต่เรื่องฮะ
อ้าว เฮ้ยโอ้
เดี๋ยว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 
ไปกันดีกว่าเสียนเกินแล้วพี่มีอาวุธยังครับเนี่ย
มีแล้วครับ
โอ้เป็นเป็นอะไรพี่ไม้เบสอะไร
My Bed ครับ
โอ้ยโดเทียบเกิน <laughs> เดี๋ยวหาคนอื่นดีกว่า อ่ะพี่หัวเขียวสวัสดีครับพี่หัวเขียวพี่หัวเขียวครับ ฮัลโหล พี่หัวเขียวครับ อ้าว สวัสดีครับ โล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 ฮัลโหล อ้าวอ้าวไม่ตอบ อ้าว ไม่ตอบเอาไปห้าร้อยแล้วกัน เงินมันเยอะ ไม่มีอะไรทำ อ่ะ แล้วก็ขอขอต่อยหมัดหนึ่ง
ค่ายเหรอครับ
อุ้มไม่ได้ขออุ้มไม่ได้ขออนุญาตสองพันครับ
อะไรนะครับผม ฮะ
กลัวโดนรถชนเลยเอามาวางไว้ตรงนี้
แป๊บนึงครับอะไรนะครับ
อันนี้เพิ่งเข้าประเทศใช่ไหมครับเนี่ย
ไอนะครับ ไอนะ
คุณไม่รู้เรื่องวะ อันนี้เพิ่งเข้าประเทศใช่ไหมครับ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับผมไม่ได้ยินเสียงคุณ
อ้าว ไม่ได้ยินเสียงกูเหรอ
เดี๋ยวแป๊บ
ฮัลโหลได้ยินยัง โอ้ฮัลโหลกูให้เงินต้องเอาละ ขอต่อยหมัดนึงแล้วกัน <laughs> ไอ้ยาโอเคทุกคนวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็แบบมาเงาเงามีอะไรทำนะครับเออ What the fuck? ไอ้สัส ก็นั่นแหละครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
ว่าไงครับ
ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ อืม
ฮัลโหล
กูไม่พูดด้วยแล้ว นี่ขึ้นแม่งเลยสัส โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับทุกคนนะ ไปเลยด้วย
เคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือโกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลายหดหูจนเริ่มท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไร